ไม่เกรงใจดอกท้อเลย ดอกท้อขยะนะเจ้าค่ะ
แหมไม่ดอกท้อ ไม่ดอกท้อเนี่ยพูดจาขอร้องจริงๆเลย โอ้ยบ้านเราลื่นเหมือนกันเนาะ เป็นบ้านไหมเนี่ย นี่
ผู้ชายอ่ะ
เป็นไงอ่ะ
เจ้าค่ะ
ลูกของฉันกับราชธิดาเนี่ยอ้อนบ้างหรือเปล่า
ไม่อ้อนเลยนะเจ้าค่ะกินแต่นมอย่างเดียวเลยเจ้าค่ะ
ลำดวนจ๋า ที่อาจได้มีความสุขมากที่สุดที่มีเมียดีอย่างลำดวนอยู่กันมาจะมีลูกด้วยกันหนึ่งคน แต่ว่าลูกเรานี่มีบุญมากเลยนะที่เกิดวันเดียวเดือนเดียวแล้วก็ปีเดียวกับราชธิดาน้อย
ก็ใช่นะสิจ้าพี่ขุนอ่านคงจะเป็นบุญของลูกเรานะจ๊ะพี่แต่ว่าลำดวนน่ะเป็นห่วงก็แต่องค์หญิงเบญจมาศ ตั้งแต่ที่องค์หญิงเบญจมาศประสูติราชธิดาน้อยมาแล้วตอนนี้ก็ทรงประชวรหนักไม่รู้ว่าอาการจะเป็นยังไงบ้างนะจ๊ะ
ก็ดีเหมือนกัน ถ้าฉันเอาแบบนี้ก็แล้วกันนะ เดี๋ยวพี่อาจจะพาราชธิดาน้อย ไปเข้าเฝ้าฟ้าหญิงเบญจมาศให้เชยชมส่วนลำดวนเนี่ยก็อยู่ดูแลลูกที่บ้านเดี๋ยวพี่จะรีบไปรีบกลับมาก็แล้วกัน
ดีเหมือนกันจ้ะพี่อาองค์หญิงเบญจมาศน่ะจะได้เห็นหน้าราชธิดาน้อยสักทีไงจ้ะ พี่เผาราชธิดาน้อยไปนะเดี๋ยวลำดวนจะดูแลลูกอยู่ที่บ้านนะจ๊ะพี่
บอกลำดวน น้องอยู่บ้าน เอ้ยอยู่บ้าน นะเมียจ้า พี่จะนำราชธิดา ไปเข้าเฝ้า รอที่บ้านนี้จะรีบกลับมาดูแลลูกให้ดีด้วย
สาวครับที่ผมต้องบอกรางวัลกับน้องลุง ยอมครับ